อืม น้ำลายหก หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำ ส้มตำเส้นด้องแดงนะคะที่เราทำไว้เห็นไหมคะด้องแดงด้องแดงดึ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 งเลย วันนี้นะคะได้มะกอกนะคะสั่งมาจากร้านไทย นี่มะกอกแก่ๆเลยนะคะ แล้วก็มะเขือ พริกแห้ง มะเขือเทศค่ะกระเทียมพริกแห้งอันนี้ล้างเรียบร้อยล้างทุกอย่าง นี้นะคะ ขาดไม่ได้มะละกอเรานะคะนานๆจะได้กินทีเนาะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมาสับกันเลยนะคะเพราะว่าที่ขูดก็มีแต่ว่าชอบสับเพราะว่าสับจะกรอบกว่าเนาะ ค่ะ สับให้มันหนักแน่นหน่อยจะได้ผัวจะได้กลัว เขาบอกถ้ามีดไม่คมเนี่ย เดี๋ยวผัวไม่กลัวนะ มันจริงปะเนี่ย ค่ะอันนี้จะใส่น้ำเย็นด้วยนะคะเพิ่มความกรอบเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะขอเวลาสับมะละกอให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาตำด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็สับมะละกอเสร็จเรียบร้อยอันนี้ ใส่พริกแห้งนะคะชอบตำแบบพริกแห้งมองเห็นไหมคะจะมืดมืดหน่อยวันนี้ไม่ค่อยมีแดดกระเทียมนะคะอันนี้ใส่หนึ่งกรัมเลยนะคะชอบมาก นี่นะคะสับแครอทใส่ด้วยเนาะจะได้มีสีสันสวยงามนะคะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตำกันเลยค่ะ นี่พอเราตำพริกละเอียดประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาจัดการปรุงเลยค่ะ เราจะใส่มะเขือลงไปด้วย มะเขือสดๆเลยค่ะสั่งมาจากร้านไทยเนาะ ใส่มะกอกค่ะ นานๆนานๆจะได้กินมะกอกที แต่ว่าเจ้านี้มะกอกแก่มากค่ะแพ็คหนึ่งได้ตั้งเก้าลูกนะ เอาเม็ดใส่ลงไปเลย ก็มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศสีดาเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายประมาณช้อนชานะคะ ตักนิดๆหน่อยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ที่เราทำเองนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ เนี่ยเขย่านิดนึง นัวมากๆเลยค่ะ ไม่เค็มด้วยค่ะ น้ำปลาร้าสูตรนี้ ใส่เยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่เค็มเลยค่ะ น้ำปลานิดหน่อย ถ้าเกิดน้ำปลาร้าบางยี่ห้อที่ซื้อนะคะ เขาจะ เขาจะเค็มมาก เราจะใส่ ถ้าใส่น้ำปลาร้าเยอะๆแบบนี้รับรองนะคะ กินไม่ได้แน่นอน บีบมะนาวนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอม หอมมากๆเลยค่ะ ยั่วยั่วยั่วเขาหน่อย ขอใส่มะเขืออีกลูกนึงค่ะ ชิมรสก่อนนะคะ อืม อร่อยมาก นะคะ เราจะใส่เส้นมะละกอนะคะ ที่เราสับ ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องตำเขาเละมากนะคะ แค่ให้ ส่วนผสมเขาเข้ากันก็พอเนาะ แม่ค้าบางเจ้านะตำส้มตำมาเส้นมะละกอเละตุ้มเป๊ะ แต่ถ้าคนที่เขาตำขายมืออาชีพจริงๆเขาจะไม่ตำเละนะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่เส้นดองแดงลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เส้นดองแดงลงไปนะคะ เราจะไม่ตำนะคะ เราจะใช้วิธีคลุกค่ะ อืม น้ำลายหก หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำปลาร้าแบบสุดยอด อืม มาชิมด้วยกันค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อืม ฟินมาก เรามาเทใส่ถาดเลยค่ะ นี้เป็นสะเดานะคะ สั่งมาจากร้านไทยนะคะ ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม มาดูมาดูมาเบิ่งเด้อจ้า มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้า มามาจากทุกช่องแรงใจเลยนะคะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อจ้าทุกคน มาแซ่บด้วยกันเด้อจ้า ขอชิมก่อนนะคะ อืม ปลาร้านัวมาก เส้นดองแดงนะคะมันจะกึดกึด เด้งเด้งดีนะคะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะลองทำดูนะคะนี่มาใส่ ตำใส่ส้มตำปลาร้านัวๆนะคะสุดยอด คู่กับสะเดา อือหือ แซ่บมากๆฟินจริงๆเลย มาจ้ามาจ้า มาเด้อจ้าสุภูสุขคนเด้อจ้าประเทศไทยเยอรมนี มาทุกที่เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะขอตัวทานหลังไมค์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมูมามนะคะลองทำดูนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ